สวัสดีครับ ชาว MiTH Esports ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม kirosz นะครับแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กับเมาส์จากค่าย Logitech G นะครับซึ่งตัวนี้มันมีความพิเศษกว่าตัวปกตินะครับก็คือเป็นรุ่นที่ว่าไป collab ครับผมกับสตรีมเมอร์แล้วก็อดีต Professional Gamer ชื่อดังอย่าง Shroud นั่นเองนะครับ บางคนอาจจะออกเสียงว่า Shroud บางคนอาจจะออกเสียงว่า Trout นะครับก็แล้วแต่นะครับซึ่งออกเสียงกันก็ได้ฮะให้ออกมาเป็นความหมายเดียวกันแล้วก็เข้าใจตรงกันนะครับเจ้าตัวนี้ฮะมาในคราบนะครับผมรุ่นของตัว G สามศูนย์สาม Shroud Edition นั่นเองครับและนี่คือตัวกล่องของเขานะครับผมดีไซน์ออกมาต้องบอกเลยว่ามองเห็นปราดเดียวก็รู้ว่าเป็น Shroud Edition นะครับเพราะว่าด้านด้านหน้ากล่องเนี่ยคือเป็นโลโก้ Shroud เลยนะครับไม่มีชื่อรุ่นด้วยนะสำหรับหน้ากล่องนะครับแต่ว่าด้านข้างก็จะมีระบุชัดเจนนะครับด้านขวามือนะครับก็คือ Design in Collaboration with นะครับผมคือ repeat ซ้ำๆกันสามรอบนะครับมาเป็น Shroud นะแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาของเมาส์ให้ดูนะครับผมเป็นมิตินี้เลยนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับด้านซ้ายของกล่องนะ ก็จะมีบอกชัดเจนนะครับว่าสามศูนย์สามตัวนี้เนี่ยนะครับมีสเปคอะไรยังไงบ้างนะครับเป็น Light Speed สองจุดศูนย์ นะครับเป็น Ghost Switch แล้วก็เซนเซอร์ใช้เป็น Hero ยี่สิบห้า เค นั่นเองนะครับก็จะบอกว่าสเปคค่อนข้างยาวนะก็เดี๋ยวจะมีให้ดูกันตรงนี้นะครับด้านหลังฮะจะบอกว่าอย่างชัดเจนครับว่าเป็น Light Speed สองจุดศูนย์ Ghost Switch นะครับ Hero ยี่สิบห้า เค Zero Filtering Zero Smoothing Zero Acceleration แล้วก็เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับก็จะเป็นเหมือนลายน้ำให้ดูด้านหลังนี้นะฮะพร้อมกับเจ้าตัวเมาส์ให้ดูด้วยนะครับนี่คือมิติของตัวกล่องนะครับไซส์และขนาดเนี่ยพอดีพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเปิดดูนะฮะ Unbox ออกมาปั๊บ เป็นแบบสไลด์ขึ้นนะครับ slide on นะตัวเมาส์จะถูกวางไว้อย่างสวยงามฮะท่านผู้ชมครับ มีโลโก้แบบปั๊มลงไปอีกทีว่า Shroud ตัวเมาส์นะครับจะมีความเป็น Shroud Edition อยู่แค่เพียงตรงตัวหนังสือตรงนี้นะครับและนอกเหนือจากนั้นจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Logitech G ที่ไม่ได้เป็นแบบโปร่งแสงด้วยนะเป็นตัวโลโก้แปะไว้เลยนะครับตรงนี้นะเป็น G นะครับที่เหลือนะครับท่านผู้ชมครับทรงเขาจะแบบเขาจะดูล้ำๆนิดหนึ่งนะครับทรงเขานี่จะมีความเหลี่ยมความแบนนะครับแล้วก็มีความสั้นในตัวด้วยนะครับซึ่งตัวคลิกเนี่ยเสียงจะเป็นประมาณนี้ อ่าคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ เสียงดังนะถ้าเทียบแล้วเนี่ยครับคือเสียงดังเลยแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแบบเจาะลึกนะครับแกะเมาส์มาปุ๊บเมาส์ฮะไม่มีสายนั่นหมายความว่าเขาเป็น wireless เพราะว่าเขาเป็น Light Speed สองจุดศูนย์ นะครับ เปิดใต้กล่องขึ้นมา จะเจอกระสายสัญญาณครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า เจ้า Shroud จี สามศูนย์สาม ตัวนี้เนี่ยนะครับมีความเป็นยุคใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับสาย charger ของเขาหรือว่าสาย sync ของเขาเนี่ยจะเป็นด้านหนึ่งเป็น Type A ยู เอส บี Type A นะอีกด้านหนึ่งเป็น Type C แล้วนะครับซึ่งปกติรุ่นก่อนนี้ตั้งแต่แบบ เจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม นะครับ ห้าศูนย์สอง ต่างๆ แล้วรวมไปถึง G Pro รวมมาถึง G Pro X Superlight เนี่ยก็ยังคงเป็น Micro ยู เอส บี อยู่นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ทำมาเป็น Type C แล้วนะบางคนมีสายชาร์จ Android หรือว่าสายชาร์จอะไรที่เป็น Type C อยู่ผมเชื่อว่าชาร์จได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น receiver นะครับก็จะเป็นอันเดียวกันเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าผิวเนี่ยจะมีความเป็นทรายนิดนึงนะครับก็คือแบบเหมือนเคลือบทรายมาหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น Type A นะครับมีระบุไว้ชัดเจนว่า จี สามศูนย์สาม นะครับอันนี้คือถอดมาเสียบได้เลยนะครับแต่ว่าเนี้ยมันเอาไว้แบบ ยืดระยะหน่อย receiver ยืดยืดระยะหน่อยนะครับด้านใต้ก็จะเป็น Type C เสียบเข้าไปที่สายนี้ปั๊บ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบคอมพิวเตอร์นะครับตัวสายนะครับก็จะยาวสักประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรได้นะครับเฉพาะตัวสายนะไม่รวมหัวท้ายนะครับก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมต่อการที่เราจะยืดระยะบางคนวางเคสไกลบางคนวางแบบโอ้โหขวาแบบสุดทางเลยก็มีนะครับหรือบางคนก็ต้องการที่จะเอา receiver เนี่ยมาวางใกล้ๆเมาส์ไว้แบบนี้ก็ก็มีเหมือนกันนะครับที่เหลือนะครับจะเป็นเรื่องของตัวเอกสารเล็กๆน้อยๆครับซึ่ง อาจจะทำความเข้าใจหน่อยนะครับผมบางคนที่ไม่เคยใช้ตัว Lightspeed หรืออะไรก็ตามนะครับก็จะมีระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับแล้วก็วิธีการดาวน์โหลดเจ้า Logitech G Hub นั่นเองครับและสติกเกอร์บ่งบอกความเป็นเกมเมอร์อย่าง G Logo นะครับเอาละครับบรรยายกันไปครบถ้วนแล้วนะครับว่าในกล่องเขามีอะไรบ้างแล้วก็เจ้าหน้าตาตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดู feeling นะครับผมกับการเล่นจริงในเกมกันดีกว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับไปดูครับโอเคครับเราจับเจ้าตัว จี สามศูนย์สาม Shroud Edition ตัวนี้นะครับเข้ามาเล่นใน Valorant นะโหมด Deathmatch นะครับคือต้องบอกว่า feeling การจับก่อนแล้วกันนะครับ First impression ผมบอกเลยว่าอาจจะหน้าตาดูปรับตัวยากแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับ เวลาจับแล้วเนี่ยถ้าคนที่จับเมาส์แบบ claw แบบจิกนะฮะแบบจิกแบบ จิกเต็มมืออย่างเงี้ยนะฮะ ครึ่งครึ่งมือของเราเนี่ยจะอยู่บนเมาส์นะครับแล้วก็นิ้วเนี่ยจะยกขึ้นนะครับอย่างชัดเจนจะไปเข้าข้อกับคนที่จับในลักษณะนี้แบบแบบโดยตรงนะครับจะไม่ปาล์มจะไม่ อะไรเลยนะตัวนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับ First impression จับปุ๊บเข้าข้อซะอย่างนั้นนะฮะก็จะบอกว่าเฮ้ยต่อให้มันหน้าตาดูแปลกๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเราเปิดใจกับมันเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเวลาเรา control มันควบคุมการ control ได้ดีนะฮะเอาจริงนะครับ หนึ่งเซต นี่ครับ ยิงเป็นเซตยิงเป็นชุดเป็นแท็บ นะฮะได้หมด แล้วแล้วด้วยความที่เขาออกแบบตัวสวิตช์คลิกครับมันไม่ได้นิ่มจนเกินไปจนจนรู้สึกว่าไอ้ทรงแบนๆของมันเนี่ยมันจะลั่นหรือว่ามันจะอะไรนะครับท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราออกแรงกดไปปุ๊บคลิกที่เสียงดูแข็งนะครับมันกลับกลายเป็นว่ามันตอบสนองต่อการคลิกเราได้ดีเลยคือการคุมเมาส์ทำทำได้ดีมากครับถ้าเกิดคนที่จับ claw แบบไม่ได้ฝืนนะ น้ำหนักเมาส์นะครับในการสวิงหรือว่าการสะบัดนะครับ ผมว่าเขาเขา balance สมดุลตัวน้ำหนักเนี้ยไว้อยู่ครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังของตัวหนักกว่าเล็กน้อย แล้วส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเบานะฮะ เฮ้ยกลายเป็น feel ดีนะฮะผมบอกเลย รวมๆแล้วผมว่าเป็นเมาส์ที่ดูแปลกหน้าแปลกตาครับ แต่ว่า feeling ในการใช้งานถือว่าออกมาดีเลยนะครับ โดยเฉพาะกับการเล่นใน Valorant นะ แล้วผมเชื่อว่าเกม เอ ฟ พี เอส MOBA เองก็น่าจะตอบโจทย์ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงบ้างฮะหลังจากที่รับชมกันไปนะครับผมกับวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ลองเอาไปเล่นกับ Valorant นะครับซึ่งก็มีช่วงหนึ่งที่ Shroud เนี่ยเขาเล่น Valorant ค่อนข้างหนัก แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของทาง Valorant ด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกว่า feeling ของตัวเมาส์เนี่ยนะครับมันเหมาะกับคนที่ใช้งานแบบจับแบบ Crown อย่างชัดเจนเนาะที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและที่สำคัญครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะถูกใจนะครับผมแฟนๆ Shroud ไม่มากก็น้อยเลยครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อไปใช้หรอกครับเขาซื้อไปสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ก่อนหน้านี้นะ G Pro X G Pro Wireless นะครับรวมไปถึงคีย์บอร์ดที่เป็น Shroud ต่างๆ และแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่ที่เขาเคยปล่อยออกมาที่ขายในโซนเขาเรียกว่า North America หรือว่าอเมริกาเหนือนั่นเองนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเจ้า G สามศูนย์สาม น่าจะมีขายในไทยแล้วด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์คลิปนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามในช่องทางของเราทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok และ YouTube นะครับ YouTube ของเราเนี่ยใกล้ที่จะถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น Subscribe แล้วนะครับอาจจะมีอีเวนต์หรืออาจจะมีกิจกรรมมาให้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกับตอนที่ครบรอบ หนึ่งแสน Subscribe นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ